เชียงใหม่ตามไปกิน สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็พามากินอาหารพื้นเมืองของเชียงใหม่นะครับ นั่นก็คือหมูกระทะ
ครับ ก็ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยก็ ลืมไม่ได้เลยนะครับ เราต้องนึกถึงร้านหมูกระทะเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าหมูกระทะที่เชียงใหม่เนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายหลากหลายสาขาเลย แล้ววันนี้ครับเราก็จะพาลูกค้ามาที่ร้าน Big Big จุ่ม119นะครับผมซึ่งสาขาเนี้ยเป็นสาขาเชียงใหม่ภูคำนะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ร้าน Big Big นะครับก็จะมีถึง 6 สาขาในเชียงใหม่เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ข้างในจะมีเมนูอะไรที่น่ากินนะครับผมเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ ทุกคนนี่จอยมือแกะกุ้งของเรา
เบื้องหลัง มือแกะกุ้งแล้วหนึ่ง
จอยโสดนะแปะ IG จอยไว้ในลิงก์ได้เลย
จอยโสดค่ะ
จอยโสดจอยโสดแปะลิงก์ IG จอยไว้ใต้คลิปได้เลย
โสดแบบจอยๆค่ะ
โอเค เดี๋ยวใส่ไอจี
โสดแบบจอยๆนะคะ
ร้าน Big Big จุ่ม119นะครับผมสาขาแยกเชียงใหม่ภูคำนะครับ ก็หาไม่ยากเลยเนาะก็ขับรถมาจากตรง สี่แยกหลังมอนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับร้านจะอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงโรงแรมเชียงใหม่ภูคำนะครับผมแล้วก็เลี้ยวมาทางซ้ายเลยที่จอดรถก็ หาง่ายมากเลยเลี้ยวเข้าไปตรงหน้าร้านนะครับผม จุดเด่นของร้านนี้นะครับ นอกจากจะมีน้ำจิ้มที่อร่อยแล้วเนาะก็ยังจะมีตัว หมูสามชั้น เนื้อหมูอะไรเงี้ยหมูหมักอะไรเงี้ยที่เป็นเนื้อหมูจริงๆเนาะไม่ได้ผ่านการหมักแบบพวกเบกกิ้งโซดาจนมันอืดเงี้ยถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราคิดว่าทานไม่อร่อยแต่ถ้าแบบเนี้ยอร่อยมาก ทุกอย่างก็สดหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการเติมตลอดด้วย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอเนื้อก่อนเพราะว่าเนื้ออร่อยมาก
ใช่แล้วครับทุกคนก็คือร้านนี้นะครับ นอกจากมีเนื้อนะครับ แล้วเขาก็ยังมีกุ้งนะครับ ก็คือสายเนื้อได้ทั้งสายเนื้อ แล้วก็ได้ทั้งสายซีฟู้ดเลยจบที่ร้านเดียว
เอ๊มาแล้ว สวัสดีครับคุณน้อง เนี่ย มาทานร้านนี้บ่อยไหม
บ่อยค่ะ
อ๋อ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เนาะถูกเลยเนาะ
ใช่
ใช่แล้วคิดว่า หลังจากนี้จะมาอีกไหม
มาค่ะเพราะว่าทำงานแถวนี้ก็มาแถวนี้ค่ะเวลามีงานเลี้ยงก็มากัน
เออ เป็นยังไงบ้างรสชาติ
อร่อยค่ะมาทานร้านนี้3-4 ครั้งแล้วค่ะแล้วก็ราคาดีมากแบบถูกแบบราคาไม่แรงแล้วก็คุ้มค่าอาหารก็ดีแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายด้วยค่ะ
เนาะเขาก็มีเติมอาหารบ่อยเนาะไม่ต้องรอนานเนาะใช
มีเติมเรื่อยๆอาหารสด่กุ้งสดด้วยค่ะเมื่อกี้ได้ลองกินอาหารทะเลค่ะ
หนูชอบน้ำจิ้มที่นี่ไหม
ชอบน้ำจิ้มอร่อยมาก
ไหนขอดูหน่อยน้ำจิ้มหนูตักเป็นตัวไหนมา
นี่ค่ะเป็นเหมือนน้ำจิ้มสุกี้เนาะ
โอ้
แล้วพี่เขาก็มีให้แบบว่าเติมเครื่องเคียง
เนาะก็ยังไงก็ทานให้อร่อยนะขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณครับ ทางร้านเนี่ยก็จะมีราคาเป็นหมูจุ่ม119 บาท หมูกระทะ129นะครับ ถ้ามาคนเดียว139 บาทนะครับ เครื่องดื่มขวดใหญ่ 40 บาท ขวดเล็ก 20 บาท น้ำแข็ง 20 บาท ซึ่งราคาก็ไม่แพงเลย
ขอบคุณนะคะ ติดตามเพจอรรถรสเลิศด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
และคลิปหน้านะครับ เราจะตามไปที่ไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ